อย่าซื้อบ้านแบบนี้ถ้าไม่อยากฉิบหาย ผมอาจารย์แบงค์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ทุบเน้นปรับฮวงจุ้ยตามธรรมชาติตามพลังงานของบ้านคุณนะครับฟังคลิปนี้ดีจะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าของมงคลที่ไม่จำเป็นอีกต่อไปนะฮะจุดในการซื้อบ้านจริงๆนี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่กำลังอยากจะมีบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านมือสองบ้านมือหนึ่งก็ตาม ฟังคลิปนี้ดีๆนะครับเมมไว้เลยนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ได้อยากให้ตรงกับทางสามแพร่ง หรือตรงกับช่องลมจ๋าๆอันนี้ก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะสองตรงกับสุสานตรงกับวัด ก็คือเปิดวิวมาปั๊บโอ้โห ประตูวัดมาเลยนะฮะผมมีโครงการหนึ่งที่ผมเคยไปเจอก็เจอปัญหานี้แก้กันอุตลุดน่าดูเลยนะฮะสามนะครับตรงกับโรงพยาบาลอ่ะโอเค มูลค่ามันอาจจะดูสูงนะครับ แต่มันไม่เหมาะกับอยู่อาศัยสักเท่าไหร่ส่งผลทำให้มีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ง่ายหรือได้เข้าโรงพยาบาลบ่อย และอันที่สี่อันสุดท้ายคือใกล้พวกหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง หรือใกล้พวกเรียกว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงต่างๆ ก็จะไม่ค่อยแนะนำนี่คือ สี่จุดสี่ แหล่งที่ถ้าคุณคิดจะซื้อบ้านอย่าริซื้อสี่จุดนี้ถ้าคุณคิดว่าอยากจะซื้อคิดดีๆ คิดอีกรอบ แต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยก่อนจะซื้อทักหาผมได้เลย ผมพร้อมดูแลคุณครับ